เชื่อไหมว่าลำไส้คิดเองได้ และมันอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณซึมเศร้า ลำไส้ของเรามีเซลล์ประสาทมากกว่า 500 ล้านเซลล์ มากกว่าสมองแมวทั้งตัวซะอีก อวัยวะทุกส่วนของร่างกายสั่งการจากสมอง แต่ลำไส้สามารถส่งสัญญาณไปยังสมองโดยที่ไม่ต้องสั่ง และสายตรงที่เชื่อมสองอวัยวะนี้ให้คุยกันเรียกว่า gut brain axis 90% ของเซโรโทนินฮอร์โมนที่ทำให้เรามีความสุขถูกผลิตที่ลำไส้ไม่ใช่สมอง ดังนั้นถ้าลำไส้ดีก็ส่งผลให้สมอง happy แต่ถ้าลำไส้มีปัญหาก็ส่งผลให้เราซึมเศร้าได้เช่นกัน ทดสอบง่ายๆว่าลำไส้ส่งผลต่ออารมณ์ เคยหิวแล้วอารมณ์เสียไหม นั่นเพราะลำไส้ส่งสัญญาณไปสมอง แล้วเคยเครียดจนท้องไส้ปั่นป่วนไหม นั่นคือสมองส่งสัญญาณไปหาลำไส้ เห็นไหมเขาคุยกันตลอด เข้าใจแบบนี้แล้วเรามา reset ลำไส้กัน ด้วยการกินอาหารเพื่อฟื้นฟูแบคทีเรียดีในลำไส้ เช่นไฟเบอร์และโปรไบโอติก กินอาหารเป็นมื้อๆ หรือทำ intermittent fasting ให้ลำไส้เขาได้พักบ้าง ใครเคยมีประสบการณ์ที่กำลังบอกว่าลำไส้กับสมองเขาคุยกัน คอมเมนต์มาแชร์กันหน่อย และถ้าอยากได้ Mood Booster Recipe พิมพ์ว่าสูตรสมองยิ้มรับอีบุ๊กจากพี่ดาไปเลยค่ะ